สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นที่กำลังร้อนแรงมากๆในโลกออนไลน์เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องที่กัมพูชาเสนอประเพณีแต่งงานเขมรให้ยูเนสโก แล้วก็มีเอ่อข้อกล่าวหาว่ามีการสอดไส้ชุดที่คล้ายๆชุดไทยเข้าไปด้วย
ในขณะที่ทางไทยเราเองก็กำลังเสนอชุดไทยให้ยูเนสโกพิจารณาปี สองพันยี่สิบหก เหมือนกันพอดีเป๊ะเลย
ค่ะ กล่าวเป็นว่าตอนนี้ข้อมูลมันเหมือนจะเอ่อสวนทางกันอยู่ระหว่างคำยืนยันจากฝั่งกระทรวงวัฒนธรรมไทยเราที่บอกว่าข้อกล่าวหานั้นน่ะไม่มีมูลเลย
ครับ
กับอีกด้านคือกระแสในโซเชียลมีเดียที่แบบโอ้โหมีความกังวลมีเสียงวิจารณ์ค่อนข้างหนักเลยค่ะ
อืม งั้นเราลองมาไล่เรียงกันดูหน่อยนะครับ เริ่มจากข้อกล่าวหาที่เห็นกันเยอะๆก่อนเลย พวกเพจต่างๆ เช่นอาเซียนมองไทย หรือลูกค้าคือพระเจ้า เขาพูดกันว่าอย่างไงบ้างครับ
หลักๆก็คือเขาบอกว่าเอกสารที่กัมพูชายื่นไปให้ยูเนสโกพิจารณาปี สองพันยี่สิบหกอะค่ะ มันมีรูปชุดที่ดูแล้วเอ่อคล้ายชุดไทยมากๆ รวมอยู่ด้วย แล้วตอนนี้มันก็เข้าไปอยู่ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นหรือ tentative list แล้วด้วย
อ๋อ พอมีภาพออกมาแบบนั้น คนก็เลยกังวลกันใหญ่เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ความกังวลหลักๆ เลยก็คือ กลัวว่าจะโดนเคลมวัฒนธรรมอีกแล้ว เพราะมันเคยมีประเด็นมาก่อนอย่างเรื่องโขนมวยไทย หรือแม้แต่สงกรานต์
จริงด้วยครับ พอมีประวัติแบบนั้นคนก็เลยยิ่งอ่อนไหวเป็นพิเศษ
ค่ะ มันทำให้คนไทยส่วนหนึ่งรู้สึกว่านี่เป็นความพยายามจะอ้างสิทธิ์ในวัฒนธรรมของเราอีกครั้ง ก็เลยเกิดเป็นกระแสเรียกร้องให้รัฐบาลต้องต้องทำอะไรสักอย่าง
แต่พอไปดูฝั่งทางการไทยอย่างที่คุณประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันชัดเจนเลยนะว่า ข้อกล่าวหานี้ไม่มีมูล
ค่ะ ท่านยืนยันว่าเอกสารของกัมพูชาเน้นที่ตัวประเพณีแต่งงานท้องถิ่น ไม่ได้มีการอ้างอิงถึงชุดไทย หรือวัฒนธรรมการแต่งกายของไทยเลย
แล้วแบบนี้เราจะเข้าใจยังไงดีครับ คือทางการบอกอย่าง แต่ภาพที่เห็นในเน็ตมันก็มันก็ดูคล้ายจริง ๆ นะ
นี่แหละค่ะ คือความซับซ้อนของข้อมูลยุคนี้ คือทางการก็พูดตามเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ภาพที่แชร์กันเนี่ย มันไปกระตุ้นความรู้สึกคนได้เร็วกว่าแล้วก็แรงกว่า
อืม
แล้วทางกระทรวงก็ให้ข้อมูลเพิ่มด้วยนะคะว่า จริง ๆ แล้วประเทศไทยเราเองก็ได้ยื่นชุดไทยให้ยูเนสโกพิจารณาในปี สองพันยี่สิบหก เหมือนกัน
อ๋อ ยื่นปีเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะชุดไทยพระราชนิยม แปด แบบ ที่มีประวัติความเป็นมาชัดเจนมาก ๆ ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระพันปีหลวง ท่านทรงริเริ่มไว้เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสาม โน่นเลย
ครับครับ ประวัติศาสตร์เราชัดเจนมาก
ค่ะ ซึ่งกระบวนการของยูเนสโกเอง เขาก็มีขั้นตอนมีการตรวจสอบที่รัดกุมอยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าใครยื่นอะไรไปแล้วจะได้เลย
เรื่องนี้เหมือนท่านนายกคุณแพทองธารชินวัตรก็รับทราบเรื่องแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่ารับทราบแล้ว แล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมกำลังเตรียมจะแถลงชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่
แต่ดูเหมือนว่า เอ่อคำยืนยันจากภาครัฐอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอทำให้กระแสในสังคมเย็นลงได้เท่าไหร่
ถูกต้องเลยค่ะ ปฏิกิริยาจากคนไทยโดยเฉพาะในโลกออนไลน์นี่คือยังแรงมากจริง ๆ ทั้งคอมเมนต์ต่างๆ หรือแม้แต่เสียงสะท้อนจากพวกเจ้าของร้านเช่าชุดไทย
เขาว่ายังไงกันบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็แสดงความไม่พอใจ ความโกรธ เรียกร้องให้กระทรวงวัฒนธรรม หรือแม้แต่กระทรวงการต่างประเทศต้องดำเนินการให้จริงจังกว่านี้ มีความรู้สึกเหมือนว่าเอ่อทำไมเราปกป้องช้าจัง หรือทำไมต้องรอให้เกิดเรื่องก่อน
มีการเคลื่อนไหวอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากคอมเมนต์
ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านชุดไทยอย่างครูบิ๊กพีรมนท่านก็ออกมาแสดงความเห็น เรียกร้องให้ทางกัมพูชาควรจะให้เครดิตชุดไทยด้วย แล้วก็มีรายงานว่า คนไทยบางกลุ่มเริ่มรณรงค์ส่งอีเมลไปที่ยูเนสโกโดยตรงเลยค่ะ
โอ้โห ไปถึงขั้นนั้นเลย และถ้ามองไปฝั่งกัมพูชาล่ะครับ มีข้อมูลไหมว่าทางโน้นเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เอ่อจากข้อมูลที่มีรายงานอย่างเช่นในช่อง YouTube น้างอก เขาก็รวบรวมความเห็นฝั่งชาวเน็ตกัมพูชามา ก็พบว่าทางนั้นเขาก็ไม่พอใจฝั่งไทยเหมือนกันค่ะ
อ้าวเหรอครับ ไม่พอใจเรื่องอะไร
เขาก็อ้างว่าชุดลักษณะนี้จริง ๆ แล้วมีรากเหง้ามาจากเขมรยุคโบราณ สมัยพระนครนู่นเลย โดยอ้างอิงจากภาพแกะสลักที่นครวัดเป็นหลักฐาน แล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาของไทยเราไปเลยค่ะ
กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็อ้างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของตัวเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งจริง ๆ ผู้เชี่ยวชาญอย่างดรสุรัตน์จงดาหรือครูไก่ ท่านก็เคยให้ความเห็นไว้นะคะว่า เครื่องแต่งกายของทั้งสองชาติเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันอยู่จริง เพราะมีวัฒนธรรมร่วมกันมานาน แต่ถ้าดูในรายละเอียดจริง ๆ มันก็มีความแตกต่างที่ชัดเจนทั้งเรื่องลวดลาย สัดส่วน เทคนิคการปัก การนุ่งหรือแม้แต่โอกาสในการใช้งาน
ครับ คือดูเผินๆอาจจะคล้าย แต่ดีเทลต่างกัน
ประมาณนั้นค่ะ แต่ประเด็นแบบนี้พอเป็นเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชา มันก็เอ่อจุดติดง่ายเป็นพิเศษอยู่แล้ว
เพราะอะไรครับ
เพราะมันมีพื้นหลังเรื่องความรู้สึกชาตินิยมที่ค่อนข้างสูงทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีประเด็นความขัดแย้งเดิมๆอยู่แล้วด้วย อย่างเรื่องเขตแดนปราสาทพระวิหารหรือปราสาทตาเมือนธม พอมันมีเรื่องวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยว มันก็เลยถูกโยงกันได้ง่ายมากๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องชุดจริง ๆ โอเคครับ งั้นเราลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่คุยกันวันนี้หน่อยดีกว่าครับ
มากคือ ข้อมูลมันยังขัดแย้งกันอยู่ ระหว่างคำยืนยันของทางการไทย กับข้อกล่าวหาและภาพที่เห็นในโลกออนไลน์
ครับ แล้วก็เรื่องที่ทั้งสองประเทศต่างก็มีวาระยื่นเรื่องให้ยูเนสโกพิจารณาในปี สองพันยี่สิบหก พร้อม ๆ กัน คือชุดไทยของเรากับประเพณีแต่งงานของกัมพูชา
ค่ะ ประเด็นต่อมาคือเรื่องอารมณ์ความรู้สึก เรื่องนี้มันไปกระตุ้นความรู้สึกอ่อนไหวทางวัฒนธรรม แล้วก็ชาตินิยมของคนทั้งสองฝั่งค่อนข้างรุนแรงเลย
เห็นได้ชัดจากคอมเมนต์ต่างๆ ที่เราพูดถึงกันไป
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการถกเถียงกันเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าจริง ๆ แล้วใครคือต้นกำเนิด
ซึ่งสุดท้ายแล้ว กลไกสำคัญที่จะช่วยคลี่คลายเรื่องนี้ได้ตามหลักสากล ก็น่าจะเป็นกระบวนการพิจารณาของยูเนสโกเองในปี สองพันยี่สิบหก ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ กระบวนการของยูเนสโกน่าจะเป็นตัวชี้ขาดตามหลักเกณฑ์ที่เขามีอยู่
ครับ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ครับ อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงว่า จากสถานการณ์ที่เราเห็นเนี่ย คือมีคำปฏิเสธจากทางการออกมาแล้วนะ แต่ข้อกล่าวหาต่างๆ พร้อมภาพประกอบ มันก็ยังถูกแชร์ถูกขยายผลในโลกออนไลน์ไปอย่างรวดเร็วมากๆ มันสะท้อนให้เห็นความท้าทายอะไรบ้างครับ ในการสื่อสารหรือการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของเราในยุคดิจิตอลแบบนี้ที่แบบ เรื่องราวมันถูกสร้างถูกปั่นกระแสได้เร็วกว่ากระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นทางการซะอีก
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ